อเมริกา ดินแดนแห่งเสรีภาพ ประชาธิปไตย และเป็นดินแดนแห่งคำมั่นสัญญา ที่คอยต้อนรับผู้คนนับพันนับล้าน ที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เข้ามาอาศัยและสร้างตัว แต่แล้วมันก็นำมาซึ่งผลกระทบมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่องการแบ่งแยกเชื้อชาติ คนผิวขาวเหยียดคนพื้นเมืองผิวแดง และผู้อพยพผิวสี คนผิวสีก็เหยียดคนผิวขาว คนผิวเหลืองก็เหยียดคนเชื้อชาติเดียวกัน มีปัญหานานับประการเกี่ยวกับสีผิว ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างสายตาที่ไม่เป็นมิตร ไปจนถึงความขัดแย้งเล็กน้อย หรือแม้กระทั่งอคติต่อเชื้อชาติที่แตกต่างกัน สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนที่สุดในคดีที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้ และก่อนที่จะเริ่ม หวังว่าทุกคนจะช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และกดติดตามช่องหากคุณยังไม่ได้ติดตาม ขอบคุณมากครับ เวลาตีสี่โมงห้าสิบนาทีของเช้าวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันสาม ฟรานเซส ชอย อายุ สิบเจ็ด ปี โทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง เพื่อรายงานเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านของเธอ บนถนนบิลเลอร์ ในเมืองบล็อกตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ นักดับเพลิงได้ช่วยฟรานเซสออกมาจากหน้าต่างห้องนอนชั้นสอง เคนเนตลูกพี่ลูกน้องของเธอวัย สิบหก ปี ก็ได้รับการช่วยเหลือเช่นกัน ฟรานเซสบอกกับนักดับเพลิงว่า พ่อแม่ของเธอก็อยู่ในห้องนอนชั้นสองด้วย เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึง ทั้งคู่ก็ไม่ตอบสนองแล้ว เนื่องจากสัมผัสกับความร้อนและควันเป็นเวลานานเกินไป สมาชิกในครอบครัวสี่คนถูกนำส่งโรงพยาบาล แต่คุณแอนได้จากไปในเวลาไม่นาน ครอบครัวนี้เป็นชาวเอเชีย สมาชิกในครอบครัวประกอบด้วย คุณพ่อจิมมี่ชอย อายุ หกสิบสี่ ปี คุณแม่แอน อายุ ห้าสิบสาม ปี ลูกสาวฟรานเซสชอย อายุ สิบเจ็ด ปี และหลานชายเคนเนตชอย อายุ สิบหก ปี ทำไมลูกสาวกับหลานชายถึงอายุห่างกันแค่ปีเดียว เพราะว่าคุณจิมมี่เคยแต่งงานและมีลูกที่ฮ่องกง ก่อนที่จะอพยพมาอยู่ที่อเมริกา อย่างไรก็ตาม ในปี สองพัน ลูกชายของเขาได้จบชีวิตตัวเองลง และทิ้งหลานชายคนหนึ่งไว้ ซึ่งก็คือเคนเนต หลังจากนั้นเคนเนตก็ตามคุณปู่จิมมี่มาอยู่ที่อเมริกา หลังจากที่ไฟดับลง ตำรวจก็ได้เริ่มทำการสืบสวน การค้นพบในที่เกิดเหตุ ชี้ว่าไฟไหม้ครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ ตามคำให้การของหน่วยดับเพลิง พวกเขาได้กลิ่นน้ำมันเบนซินรุนแรงเมื่อบุกเข้าไปในบ้าน ในที่เกิดเหตุมีภาชนะบรรจุน้ำมันสี่ใบ ซึ่งมีกระป๋องนมผงสองใบ และขวดน้ำอัดลมสองขวด จากการประเมินความเสียหายของบ้าน ห้องนอนใหญ่ที่คู่สามีภรรยาจิมมี่อยู่นั้น ถูกเผาไหม้ด้วยอุณหภูมิสูง และได้รับความเสียหายจากไฟรุนแรงที่สุด รองลงมาคือห้องนอนของลูกสาวฟรานเซส และสุดท้ายคือห้องนอนของหลานชายเคนเนธ ในตอนแรก ตำรวจสันนิษฐานและสงสัยว่าผู้ก่อเหตุเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว ตำรวจได้สอบปากคำฟรานเซสและเคนเนตทันทีที่พวกเขานอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล และกำลังรับการรักษาด้วยถังออกซิเจน ในขณะเดียวกัน คุณจิมมี่ถูกย้ายไปโรงพยาบาลในบอสตันด้วยอาการสาหัส ทันทีที่ออกจากโรงพยาบาล ฟรานเซสก็เรียกร้องที่จะไปเยี่ยมพ่อ แต่ถูกตำรวจสอบปากคำเพิ่มเติมอีก สี่สิบ นาที ในวันนั้นเอง ฟรานเซสได้นั่งอยู่ข้างเตียงของพ่อ ในขณะที่ท่านสิ้นลมหายใจสุดท้าย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีในวันเดียวกัน ตำรวจได้ขอให้เธอไปที่สถานีตำรวจ เพื่อตรวจสอบความเสียหายของทรัพย์สิน แต่ฟรานเซสปฏิเสธ หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เธอก็เปลี่ยนใจ ฟรานเซสอยากกลับไปดูบ้าน แต่กลับได้รับแจ้งว่าข้าวของทั้งหมดในบ้านถูกย้ายออกไปแล้ว และบ้านก็ถูกปิดตาย หากเธอต้องการตรวจสอบสิ่งของ เธอจะต้องไปที่สถานีตำรวจ และในตอนนั้นเอง ตำรวจก็ได้ค้นพบรายละเอียดที่สำคัญอย่างหนึ่ง มีกระดาษที่เขียนด้วยลายมือสองแผ่น ถูกพบอยู่ใต้เตียงในห้องนอนของเคนเนต ซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับแผนการวางเพลิงสองแผน แผนแรกคือการใช้น้ำมันเบนซิน แผนนี้มี สิบสอง ข้อย่อย รวมถึงจะซ่อนน้ำมันเบนซินไว้ที่ไหน เมื่อลงมือจะเทที่ไหน และจะจุดไฟเผาห้องของคุณปู่จิมมี่อย่างไร หลังจากจุดไฟเสร็จจะต้องรีบกลับไปที่ห้องของตัวเองอย่างรวดเร็ว ข้อ สิบเอ็ด คือรอให้ตำรวจมาช่วยเหลือ ถ้าตำรวจไม่มาหรือไฟลุกลามมากเกินไป ให้กระโดดหนีออกจากหน้าต่าง ข้อ สิบสอง เป็นกระดาษที่มีเครื่องหมายดอกจัน มีเนื้อหาเพื่อเตือนตัวเองให้เผากระดาษแผ่นนี้ทิ้ง แผนที่สองคือการใช้แก๊ส แผนนี้มี ยี่สิบ ข้อย่อย รวมถึงการจุดไฟเผาห้องของคุณจิมมี่ด้วย ไม่เพียงเท่านั้น ข้างประตูห้องนอนของเคนเนตยังมีผ้าขนหนูที่ม้วนเอาไว้อยู่ผืนหนึ่ง ตำรวจเชื่อว่านั่นเป็นมาตรการที่เคนเนตใช้เพื่อป้องกันไม่ให้ควันไฟเข้ามาในห้องนอนของเขา หลังจากตรวจสอบลายมือ พบว่าลายมือบนกระดาษทั้งสองแผ่นเป็นของเคนเนตเอง ดูเหมือนว่าหลานชายวัย สิบหก ปีคนนี้ จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้จริง ๆ ส่วนทางด้านลูกสาวแท้ๆ ฟรานเซส ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งระบุว่า ฟรานเซสดูใจเย็นมาก และไม่มีอาการหวั่นไหวทางอารมณ์เลย ในขณะที่นักดับเพลิงช่วยเธอออกมา ซึ่งไม่เหมือนกับคนที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์เลวร้าย ระหว่างความเป็นและความตายมา เมื่อตรวจสอบทรัพย์สิน ตำรวจกล่าวว่า เธอแสดงความกังวลเกี่ยวกับทรัพย์สินของเธอเท่านั้น ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะสำคัญกว่าการจากไปของพ่อแม่ของเธอเสียอีก นอกจากนี้ก่อนหน้านั้น สุนัขตำรวจยังได้กลิ่นน้ำมันเบนซินบนกางเกงที่เธอสวมใส่อยู่ทำให้ฟรานเซสยิ่งดูน่าสงสัยมากขึ้น แล้วระหว่างคนสองคนนี้ ใครคือผู้ก่อเหตุ ถึงเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาที ทั้งฟรานเซสและเคนเนตถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจเพื่อสอบปากคำ ในระหว่างการสอบสวน ฟรานเซสยังคงให้การปฏิเสธว่า เธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเธอก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมถึงมีน้ำมันเบนซินติดอยู่บนกางเกงของเธอ อาจเป็นไปได้ว่าเธอทำงานอยู่ที่ชั้นใต้ดิน และบังเอิญเปื้อนในห้องนั้นหรือที่บ้านเพื่อน แน่นอนว่าตำรวจไม่เชื่อเรื่องราวนี้ ในห้องสอบสวนอีกห้องหนึ่ง ตอนแรกเคนเนตก็ยืนยันว่าเขาไม่รู้อะไรเลย เขาปฏิเสธความเกี่ยวข้องทั้งหมดเกี่ยวกับกระดาษที่ตำรวจพบใต้เตียงของเขา แต่ต่อมาเขากลับบอกว่ามีเด็กผิวสีคนหนึ่งที่โรงเรียนเอากระดาษที่มีเนื้อหาคล้ายกันมาให้เขา และบังคับให้คัดลอกหลาย ๆ ครั้ง ไม่อย่างนั้นจะเจอเรื่องไม่ดี ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือเป็นกระแสที่นิยมกันในช่วงเวลานั้น ในเวียดนามก็เคยมีกระแสแบบนี้เหมือนกัน ในช่วงปี สองพันสาม สองพันสี่ ประมาณนั้น ถ้าใครจำได้ก็คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับ เมื่อตำรวจแสดงความสงสัย เคนเนตก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนเขียนบันทึกเหล่านี้ แต่ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ใครเสียชีวิต หลังจากนั้นเคนเนตก็ให้การว่านี่เป็นแผนของฟรานเซส เคนเนตพูดว่าก่อนที่ไฟจะลุกขึ้น ผมได้ยินเสียงดังในห้องนั่งเล่น พอเดินออกจากห้องไปก็เจอฟรานเซสถือถังน้ำมันออกมาจากชั้นใต้ดิน แล้วก็ขอให้ผมช่วย แต่ผมไม่เห็นด้วย ตอนนั้นฟรานเซสโกรธมาก ผมกลัวจนต้องวิ่งกลับเข้าห้องนอนแล้วก็ล็อกประตู ในระหว่างที่กลับห้อง ผมสังเกตเห็นว่า เธอได้เทน้ำมันราดบนโซฟาในห้องนั่งเล่น บันไดที่ขึ้นไปยังห้องนอนชั้นสอง และบนประตูห้องนอนของคุณปู่คุณย่า ตอนนั้นผมก็นึกขึ้นได้ว่า เธอเคยพูดว่า ถ้าช่วยเธอก่อเหตุเพลิงไหม้ เธออาจจะให้เงินผมประมาณหนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐ แต่ผมไม่กล้าคิดที่จะทำจริง ๆ เธอหวังมาตลอดว่าจะได้เรียนมหาวิทยาลัย และมีอิสระที่จะได้อยู่กับแฟนของเธอ อย่างไรก็ตาม คุณปู่คุณย่าของผมเข้มงวดและไม่อนุญาตให้เธอไปเจอแฟน นอกจากนี้สุขภาพของคุณปู่ก็ไม่ค่อยดี และเธอมักจะต้องทำงานบ้านอยู่บ่อยๆ ดังนั้นเธอจึงรู้สึกอึดอัดมาก หลังจากนั้นตำรวจก็ได้ให้เคนเนตและฟรานเซสเผชิญหน้ากัน อย่างไรก็ตาม เธอปฏิเสธความเกี่ยวข้อง นอกจากนี้เคนเนตไม่มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลสำหรับกระดาษสองแผ่นที่อยู่ใต้เตียงของเขา ในที่สุดฟรานเซสถูกตั้งข้อหาทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายสองกระทง และข้อหาวางเพลิงอีกหนึ่งกระทง เคนเนตถูกตั้งข้อหาทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายสองกระทง ในการพิจารณาคดีที่เปิดเผยต่อสาธารณะที่เขตพลีมัธในวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันแปด อัยการกล่าวหาว่า ฟรานเซสมองว่าพ่อแม่ของเธอเป็นภาระทางใจ เนื่องจากขัดขวางความรักของเธอกับแฟนหนุ่ม และแล้วฟรานเซสก็ลงมือกับพ่อแม่ เพื่อหวังเงินประกันชีวิต หนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐ เพื่อที่จะได้ไปอยู่กับคนรักของเธอ ข้อกล่าวหาส่วนใหญ่อาศัยคำให้การของเจ้าหน้าที่ตำรวจของเคนเนตและนักดับเพลิง และการวินิจฉัยในที่เกิดเหตุ ฟรานเซสถูกบรรยายว่าเป็นคนเลือดเย็นและใจเย็นอย่างยิ่ง ตำรวจยังตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับคราบน้ำมันบนกางเกงของฟรานเซส ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ ตำรวจกล่าวหาว่าในระหว่างการสอบสวน เธอได้รับสารภาพ แล้วแต่กลับคำให้การในภายหลัง อย่างไรก็ตาม การตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ พบว่ามีเพียงลายนิ้วมือของเคนเนตบนกระดาษที่เขียนด้วยลายมือเท่านั้น ไม่พบลายนิ้วมือของฟรานเซสบนขวดพลาสติกที่บรรจุน้ำมัน หรือวัตถุอื่น ๆ เลย ในความเป็นจริง กางเกงของเธอก็ไม่ได้เปื้อนน้ำมัน แล้วมันเป็นอย่างไรกันแน่ ผู้เชี่ยวชาญด้านการสืบสวนอัคคีภัยของตำรวจรัฐแมสซาชูเซตส์กล่าวว่า เปลวไฟเริ่มลุกไหม้จากที่นอนในชั้นใต้ดิน ไม่ใช่ในห้องนั่งเล่น โซฟาและบันไดไม่มีร่องรอยของน้ำมันเบนซินอย่างที่เคนเนตกล่าว และไม่ได้รับความเสียหายด้วยซ้ำ ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่ามีผ้าขนหนูเปียกที่ม้วนไว้อยู่หน้าช่องประตูห้องของเคนเนต ผมสันนิษฐานว่าผ้าขนหนูผืนนั้นอาจถูกวางไว้ที่นั่น เพื่อป้องกันไม่ให้ควันไฟเข้ามาในห้องของเขา หลังจากการพิจารณาคดีเป็นเวลา เจ็ด วัน ศาลได้ประกาศให้การพิจารณาคดีเป็นโมฆะเนื่องจากคณะลูกขุนไม่สามารถบรรลุคำตัดสินที่เป็นเอกฉันท์ได้ จากคำสารภาพของเคนเนตอัยการได้ระบุแรงจูงใจของฟรานเซสอย่างสมเหตุสมผลในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันแปด การพิจารณาคดีของฟรานเซสไม่มีความคืบหน้าใด ๆ จนกระทั่ง ห้า ปีหลังจากเหตุการณ์ ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันแปด เคนเนตและทนายความของเขายืนยันต่อศาลว่า เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุเพลิงไหม้ เคนเนตไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเมื่อเกิดเพลิงไหม้ และไม่มีน้ำมันเบนซินบนตัวเขา หลังจากเกิดเหตุ ชายหนุ่มคนนี้ยังได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี ดังนั้นหลังจากปรึกษาหารือกันหลายวัน คณะลูกขุนจึงตัดสินให้เคนเนตพ้นผิดในข้อหาพรากชีวิตผู้อื่น และได้รับการปล่อยตัวต่อหน้าศาล ในขณะที่ฟรานเซสยังคงต้องรออยู่ในเรือนจำ แม้ว่าตามข้อมูลจากเพื่อนคนหนึ่งของเคนเนตชายหนุ่มคนนี้เคยบอกว่าจะเผาบ้านเพื่อแก้แค้น เพราะเขามักจะถูกพ่อของฟรานเซสทำร้ายร่างกาย แต่เมื่อตอบคำถามของตำรวจ ชายหนุ่มคนนี้กลับให้การว่าได้ล้มเลิกความคิดที่จะก่อเหตุแล้ว และผู้บงการคือฟรานเซส ฟรานเซสถูกพิจารณาคดีเป็นครั้งที่สองในเดือนมกราคม สองพันสิบเอ็ด อดีตผู้ต้องสงสัยเคนเนตกลายเป็นพยานที่มีประสิทธิภาพที่สุดของฝ่ายอัยการ ภายใต้การคุ้มครองของข้อตกลงละเว้นโทษ เขายอมรับต่อศาลว่าเขาเป็นคนเขียนแผนการวางเพลิง แต่ทั้งหมดเป็นไปตามคำสั่งของฟรานเซส ที่บันไดชั้นใต้ดินมีขวดน้ำอัดลมสองขวดที่เต็มไปด้วยน้ำมันเบนซิน ฟรานเซสเป็นคนสั่งให้เขาทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้ ชายหนุ่มคนนี้ให้การว่าเห็นฟรานเซสกำลังเทน้ำมันเบนซินอย่างชัดเจน และในครั้งนี้ หลังจากการพิจารณาคดีที่ตึงเครียดหลายวัน คณะลูกขุนก็ยังไม่สามารถมีมติเป็นเอกฉันท์ได้ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสิบเอ็ด ฟรานเซส ซึ่งอยู่ในเรือนจำมาเกือบ แปด ปี ได้รับการประกันตัวกลับบ้าน เพื่อรอการพิจารณาคดีในเดือนพฤษภาคม หลังจากได้รับการประกันตัวเป็นเวลา สาม เดือน ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวใน สิบเจ็ด ปีที่เธอถูกคุมขัง ที่เธอได้ใช้ชีวิตอยู่นอกกำแพง เธอถูกสั่งให้สวมกำไลข้อเท้า จี พี เอส และอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณลุงของเธอ เธอสามารถออกจากบ้านได้ เฉพาะเมื่อไปพบแพทย์ตามนัด ไปสวดมนต์ที่โบสถ์และไปขึ้นศาลเท่านั้น ในปี สองพันสิบเอ็ด การพิจารณาคดีครั้งที่ สาม ของฟรานเซสได้เริ่มขึ้น สองวันก่อนการพิจารณาคดี พยานที่แข็งแกร่งที่สุดของฝ่ายอัยการ เคนเนตผู้ที่บอกว่าเขาเห็นฟรานเซสเป็นคนลงมือ ตอนนี้กลับหลบหนีออกจากสหรัฐอเมริกา และกลับไปยังฮ่องกงเพื่อเผชิญกับข้อหาค้าสิ่งของต้องห้าม ในการพิจารณาคดีครั้งที่สอง แม้ว่าครั้งนี้พยานจะไม่อยู่ แต่พวกเขาก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญมาให้การ ผู้เชี่ยวชาญตรวจพบร่องรอยของน้ำมันเบนซิน บนชุดกีฬาที่ฟรานเซสสวมจากที่เกิดเหตุ และสันนิษฐานว่า เธอพกพาน้ำมันเบนซิน หรือทำน้ำมันหกใส่ตัวเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ขณะกำลังก่อเหตุ หลังจากการพิจารณาคดีสองสัปดาห์ คณะลูกขุนได้มีคำตัดสินเป็นเอกฉันท์และประกาศว่า ฟรานเซสมีความผิดในข้อหาพรากชีวิตผู้อื่นสองกระทง และข้อหาวางเพลิงหนึ่งกระทง เธอถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีการลดหย่อนโทษ หลังจากการพิจารณาคดี ฟรานเซสไม่ยอมรับ เธอพร้อมที่จะยื่นอุทธรณ์ต่อไป ญาติของเธอเชื่อว่านี่คือความไม่ยุติธรรม นี่คือการตัดสินที่ผิดพลาด เพราะฟรานเซสเป็นลูกสาวที่ดี ผู้ต้องสงสัยที่น่าสงสัยที่สุด คือหลานชายที่ชื่อเคนเนต เธอยื่นอุทธรณ์ต่อไป และโชคดีที่หลังจากพยายามมา เก้า ปี เส้นทางนี้ก็สิ้นสุดลงในที่สุด หลังจากการพิจารณาคดีครั้งที่ สาม ฟรานเซสยื่นอุทธรณ์ต่อศาลแต่ไม่มีความคืบหน้าจนกระทั่งคดีถูกมอบหมายให้ทนายความ ชื่อจอห์นบาร์ตในปี สองพันสิบห้า ขณะเตรียมการอุทธรณ์และขอลดโทษให้ฟรานเซส ทนายความบาธได้ศึกษาสำนวนการพิจารณาคดีทั้ง สาม ฉบับของฟรานเซสอย่างละเอียด รวมถึงรายงานการสืบสวนของตำรวจและหน่วยดับเพลิง รายงานการตรวจจากห้องปฏิบัติการอาชญากรรมของตำรวจรัฐ หลังจากอ่านข้อมูลทั้งหมด เขาเชื่อว่าฟรานเซสถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรม ตอนนั้นเขาได้ขอความช่วยเหลือจากโครงการผู้บริสุทธิ์ของคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยบอสตัน โครงการผู้บริสุทธิ์จะจัดการกับคดีที่อาจมีการตัดสินที่ผิดพลาด ทำให้นักศึกษาได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับปัญหาอาชญากรรม และความพยายามในการสืบสวน หลังจากทำงานหนักมาหลายปี ในที่สุดพวกเขาก็ได้พบหลักฐานมากมาย ที่เป็นประโยชน์ต่อการกลับคำตัดสินทำให้ศาลเชื่อว่าความยุติธรรมในคดีนี้อาจไม่ได้รับการปฏิบัติ ทนายความของฟรานเซส ประณามคำตัดสินอย่างรุนแรง เนื่องจากอัยการได้ตั้งข้อกล่าวหาในทิศทางที่ฟรานเซสกระทำเพียงลำพัง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงลักษณะของคดี ทนายความยื่นขอพิจารณาคดีของเคนเนตใหม่ แต่ศาลปฏิเสธ ในปี สองพันสิบสอง ศาลฎีกาได้ประกาศว่าการตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีการลดหย่อนโทษสำหรับผู้เยาว์นั้น ขัดต่อรัฐธรรมนูญ และคดีของฟรานเซสจึงได้รับการพิจารณาใหม่ย้อนหลัง ในปี สองพันสิบห้า ในขณะที่ทนายความของฟรานเซส จอห์นบาร์ตกำลังเตรียมเอกสารอุทธรณ์เพื่อขอลดโทษให้ลูกความของเขา เขาได้ค้นพบอีเมลระหว่างอัยการสองคน คือจอห์นแบรดลีย์และคาเรนโอซาลิวันโดยบังเอิญ ซึ่งมีเนื้อหาเหยียดเชื้อชาติอย่างรุนแรงต่อฟรานเซส ครอบครัวของเธอและชาวเอเชียโดยทั่วไป การต่อสู้ทางกฎหมายที่ดุเดือดจึงเกิดขึ้นตามมา อัยการเขตพลีมัธเมื่อเผชิญกับความผิดพลาดของผู้ใต้บังคับบัญชา ได้ตัดสินใจจ้างบริษัทสืบสวนอิสระ เพื่อประเมินอีเมลและไฟล์แนบกว่า สามแสนแปดหมื่น ฉบับอย่างละเอียด ซึ่งถูกส่งและรับโดยอัยการสองคน คือ จอห์นแบรดลีย์และคาเรน โอซาลิแวน ในช่วง สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ในฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันสิบเก้า พวกเขาเปิดโปงอีเมลและเอกสารอื่น ๆ หลายร้อยหน้าของทั้งสองคน ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องตลกขบขัน การดูถูกชาวเอเชีย และถึงกับกล่าวว่า ฟรานเซสและเคนเนธมีความสัมพันธ์ที่ผิดทำนองคลองธรรม ถ้อยคำเหล่านี้ทำให้หัวหน้างานของพวกเขาก็ต้องตกตะลึง อัยการกล่าวว่า เรายอมรับว่าอัยการทั้งสองมีการเหยียดเชื้อชาติ อีเมลของพวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่ามันน่าตำหนิอย่างยิ่ง เราไม่ยอมรับพฤติกรรมของพวกเขาไม่ว่าในทางใด ตามที่เขากล่าว การเหยียดเชื้อชาติของอัยการได้สร้างคำฟ้องที่ไม่เป็นกลาง สร้างภาพจำเลยที่ไร้ความรู้สึก โหดร้าย และใช้ชีวิตแบบวัตถุนิยม คำฟ้องยังได้ตัดหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อฟรานเซสออกไปทั้งหมด มันไม่ได้กล่าวถึงความจริงที่ว่าเคนเนตใช้และจำหน่ายสารเสพติดในโรงเรียน และเคยถูกลงโทษจำคุก ในอีเมลเหล่านั้นอัยการทั้งสองยังได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างละเอียด ว่าจะปกปิดข้อมูลนี้อย่างไร การที่เคนเนตไม่ปรากฏตัวในการพิจารณาคดีครั้งที่ สาม อาจเป็นส่วนหนึ่งของการจัดฉาก เจ้าหน้าที่ตำรวจเกษียณอายุจากสถานีตำรวจบล็อกตันกล่าวว่า ที่สถานีมีเครื่องบันทึกเสียงสำหรับการให้ปากคำแต่เพื่อนร่วมงานกลับให้การต่อศาลว่าไม่มี รายละเอียดนี้ก็ถูกอัยการทั้งสองตัดออกจากสำนวน พวกเขายังไม่ได้ให้สำนวนของตำรวจ ซึ่งมีจดหมายร้องเรียนหลายฉบับ เกี่ยวกับเคนเนตที่ค้าสารเสพติดแก่ทนายความของฟรานเซส แต่ตำรวจและอัยการตกลงกันว่าจะไม่นำเสนอหลักฐานนี้ ในขณะที่การต่อสู้ของทนายความบาร์ตนอกห้องขังกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือน ในเรือนจำ ฟรานเซสก็ยังคงหมั่นศึกษาเล่าเรียน เธอได้รับวุฒิการศึกษา จี อี ดี เทียบเท่าวุฒิมัธยมปลาย แล้วสอบเข้าเรียนต่อในสาขาสังคมวิทยา ที่มหาวิทยาลัยบอสตันเมโทรโพลิแทนที่มีชื่อเสียง และสำเร็จการศึกษาด้วยเกียรตินิยม เพื่อใช้เวลาว่างในเรือนจำต่อไป ฟรานเซสใช้เวลา ห้า ปีในการเรียนฝึกสุนัขให้กับองค์กรการกุศลที่ช่วยเหลือทหารผ่านศึกชาวอเมริกัน American Red Dogs ก่อนการพิจารณาคดีอย่างเป็นทางการ ตำรวจและอัยการทราบว่าเคนเนตถูกกล่าวหาว่าขายสิ่งของต้องห้าม ใกล้โรงเรียนหลายแห่งก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้ และในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ คุณปู่จิมมี่และเคนเนตได้โต้เถียงกันอย่างรุนแรง เกี่ยวกับปัญหาการขายและใช้สารเสพติดอย่างผิดกฎหมาย หลังจากนั้นเคนเนตก็ออกจากบ้านด้วยความโกรธ จิมมี่ได้แจ้งความกับตำรวจและอธิบายสาเหตุ นอกจากนี้ยังมีหลักฐานว่าเคนเนตถูกคุณย่าแอนกล่าวหาว่าขโมยเครื่องประดับ คุณปู่จิมมี่ยังได้ทำร้ายร่างกายเคนเนตและด่าทอชายหนุ่มคนนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณปู่คุณย่าตึงเครียดมาก สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเคนเนตก็มีเจตนาบางอย่างเช่นกัน วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบ ศาลฎีกาได้มีคำสั่งให้ยกเลิกคำตัดสินของฟรานเซส สิบสอง วันต่อมาอัยการเขตพลีมัธได้ยกฟ้องข้อกล่าวหาทั้งหมดต่อฟรานเซส หญิงสาววัย สิบเจ็ด ปี ได้รับการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ และได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระ หลังจากถูกจองจำอย่างไม่เป็นธรรมมานาน สิบเจ็ด ปี ทนายความของเธอกล่าวว่า นี่เป็นคดีพรากชีวิตผู้อื่น คดีแรกของอเมริกาที่ถูกยกเลิกคำตัดสิน อันเนื่องมาจากความผิดพลาดในการเหยียดเชื้อชาติของอัยการ ฟรานเซสเป็นชาวเอเชียคนแรกที่ยื่นอุทธรณ์สำเร็จในรัฐนี้ แต่เธอต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงเกินไป นั่นคือครึ่งหนึ่งของชีวิตในเรือนจำ ในการสนทนาครั้งหนึ่ง ฟรานเซสกล่าวทั้งน้ำตาว่า มันเป็นการเดินทางที่ยากลำบากและยาวนาน เธอคิดถึงพ่อแม่ของเธอทุกวัน ไม่มีอะไรสามารถลบล้างความเจ็บปวดจากการสูญเสียพ่อแม่ของฉัน และสิ่งที่พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานได้ ฉันคิดถึงพวกเขาทุกวัน แม้กระทั่งตอนอยู่ในเรือนจำ ฉันพยายามใช้ชีวิตของฉันในแบบที่จะให้เกียรติพวกเขา ฉันรู้สึกโล่งใจที่ความจริงถูกเปิดเผย และชีวิตของฉันกลับมาอยู่นอกกำแพงเรือนจำอีกครั้ง อัยการจอห์นแบรดลีย์ลาออกจากสำนักงานอัยการเขตพลีมัธในปี สองพันสิบสอง ในขณะที่คาเรนโอซัลลิแวนลาออกในปี สองพันสิบห้า และย้ายไปทำงานเป็นอัยการในเขตอื่น ไม่มีรายงานว่าพวกเขาถูกลงโทษทางวินัย หรือถูกดำเนินคดีใด ๆ ด้วยเหตุผลบางอย่าง คนที่ทำให้หญิงสาวคนหนึ่งต้องทนทุกข์กับความไม่เป็นธรรมมานานหลายปี กลับใช้ชีวิตอย่างสบายใจ และไม่แยแสอย่างน่าโกรธเคือง โชคดีที่ฟรานเซสเป็นหญิงสาวที่เข้มแข็ง และรู้วิธีที่จะพยายามเอาชนะความยากลำบาก ถ้าไม่เช่นนั้น นี่คงเป็นคดีอื้อฉาวที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกา และถูกประชาชนวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่หยุดหย่อน และนั่นคือเรื่องราวของวันนี้ คุณคิดอย่างไร โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นไปได้สนับสนุนพวกเราโดยการกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี และแล้วพบกันใหม่ครับ